ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดหนองไผ่นะครับหนองยะป้องเพชรบุรี ไกลมากครับจากอำเภอเมืองนะ มาเก็บภาพบรรยากาศหนังกลางแปลงนะครับกำลังเปิดอยู่ อยู่ที่อำเภอหนองยะป้องนะครับ บรรยากาศท่ามกลางสายฝนพายุเข้านะครับ พายุเข้าจะเห็นว่าฝนตกเละไปหมดเลยนะแต่ว่าหนังกลางแปลงก็ยังฉายนะครับ นี่คือทีมงานตุ๊กตาทองภาพยนตร์นะครับ นะฮะนี่อยู่วัด วัดอยู่อยู่กลางกลางป่ากลางเขาเลยนะแต่ว่าสวยงามครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปดูหนังกลางแปลงกัน บรรยากาศฝนตกๆครับอยู่กลางป่ากลางเขา นานๆจะมาไกลๆสักทีหนึ่ง ดูท้องฟ้าครับเจิ่งนองไปด้วยฝนนะนะ แต่ผมตามมาเก็บภาพนะครับวันนี้มากับ คุณพี่ทนายรัชชัยเพียรโนสดนะครับ ตุ๊กตาทองภาพยนตร์เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดหนองไผ่นะครับหนองยะป้องเพชรบุรี ไกลมากครับจากอำเภอเมืองนะ มาเก็บภาพบรรยากาศหนังกลางแปลงนะครับกำลังเปิดอยู่ อยู่ที่อำเภอหนองยะป้องนะครับ บรรยากาศท่ามกลางสายฝนพายุเข้านะครับ พายุเข้าจะเห็นว่าฝนตกเละไปหมดเลยนะแต่ว่าหนังกลางแปลงก็ยังฉายนะครับ นี่คือทีมงานตุ๊กตาทองภาพยนตร์นะครับ นะฮะนี่อยู่วัด วัดอยู่อยู่กลางกลางป่ากลางเขาเลยนะแต่ว่าสวยงามครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปดูหนังกลางแปลงกัน บรรยากาศฝนตกๆครับอยู่กลางป่ากลางเขา นานๆจะมาไกลๆสักทีหนึ่ง ดูท้องฟ้าครับเจิ่งนองไปด้วยฝนนะนะ แต่ผมตามมาเก็บภาพนะครับวันนี้มากับ คุณพี่ทนายรัชชัยเพียรโนสดนะครับ ตุ๊กตาทองภาพยนตร์เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมครับ
เอาแล้วมึงจะรอทำไมมึงเก็บกลับไปเลย เออมึงมาทำไม ฮะ โอ้ยังมีความคิดอยู่หน่อย มีจิตสำนึกอยู่นิดนึงนึกว่าไม่มีจิตสำนึก ฮะก็มีก็มีก็มีครับยาววันสุดท้ายเลยพี่เอเนี่ย เพียงอย่างไรเอาให้ลูกพี่กลับไปกินบ้านก่อนเดี๋ยวลูกพี่ยังไม่ได้กิน
แต่บรรยากาศสดสดร้อนร้อนหนาวหนาวครับหนาวฝน หนาวฝน
ช่างอา ช่างอาดีดียังครับ
อิ่มแล้วครับ มาทำอะไรกันครับเนี่ย
มากินข้าวกันครับ
กินข้าวบ้าน คนมีกระตังนะครับมากินข้าวนอกบ้าน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อกับข้าวมาให้ ผมไม่รู้วันนี้ว่ามันจะแวะแล้ว ไม่ได้
พี่โอ้ย แล้วเนี่ยพี่ ผมเนี่ยอี อีอีกี่ใบเนี่ยแปดแปดใบอ่ะ อ่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ที่นี่มีแต่เกลือเลยไม่มีน้ำตาลเลยนะ
ฮะ
เนี่ยครับไอ้น้ำตาลไม่มี
ไม่มีนะน้ำตาล นึกว่าเกลือ
ใส่ผิดนะปัง
วันนี้คนฉายหนังเท่าแก่หนังมาเป็นคนล้างจานเป็นคนทอดไข่เป็นคนทำกับข้าวนะเนี่ย
หมดกันแล้ว
สุดยอดครับเป็นภาพที่สวยงามนะครับนานๆเราจะเห็นกันสักครั้งหนึ่งนะครับ บรรยากาศฝนตกแบบนี้นะฮะเราก็มาฉายหนังกลางป่ากลางเขา ดูนะครับคนฉายหนังเท่าแก่หนังรำแล้วนะ สุดยอดจริงๆครับวันนี้ ลูกพี่ใหญ่ก็ทอดไข่นะครับ
อะไรก็ได้
ดูนะฮะกำลังทำกับข้าวกันอยู่นะฝนก็ตกไม่หยุดครับ
โอ้จะเปิดกันโอ้ย
โอ้ยพ่อครัวพ่อครัวจ๋าทำอะไรครับเนี่ย เอาไว้พ่อครัว
ต้องคนละไม้คนละมือไปก่อน
ความรักความสามัคคีครับนี่ครับ ดูฝีมือทอดไข่กันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูมันข้าว อันนี้ดีกว่าทอดไข่ให้แบบ
เดี๋ยวลูกพี่ทำกับข้าวให้กินครับวันนี้กินฝีมือลูกพี่ครับ
นี่นี่แล้ววะ สี่จอต้องกิน
สี่จอกลางป่ากลางเขามากับสายฝนครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะฝนตกไม่หยุดเลยครับเห็นไหมครับ ดูครับนี่คือพื้นนะฮะฝนตกไม่หยุดจริงๆครับ
จะถ่ายไม่ได้ใช่ไหม ใส่จะถ่ายไม่ได้หรอก ไม่ไหว
มงคลเพชรภาพยนตร์ครับสวัสดีผู้ชมหน่อยนะครับนี่ครับโอ้โหทีมงานตุ๊กตาทองภาพยนตร์แข็งแกร่งจริงๆครับยังมาไม่ครบนะ ตอนนี้กำลังเดี๋ยวจะ ทำอาหารรับประทานกันอยู่กลางป่ากลางเขาวันนี้สี่จอครับ ลูกพี่ใหญ่เดินหิ้วไข่มาให้หนึ่งแผงครับ ซื้อมาจากอำเภอเมืองเพชรบุรีครับ นี่ครับ ลูกพี่ใหญ่ของเราครับตุ๊กตาทองภาพยนตร์นะหิ้วไข่มาหนึ่งแผง บรรยากาศกลางป่ากลางเขานะฮะ ของหนังกลางแปลงครับ นี่คือเสบียงนะฮะ บรรยากาศหนังหนังกลางแปลงโชคเจริญฝันเป็นพ่อครัวครับวันนี้ นี่ฮะกลางป่ากลางเขาครับมาทำกับข้าวกินกันนะ นี่ครับทีมงานตุ๊กตาทองภาพยนตร์ นี่คือความรักความสามัคคีนะครับของทีมงานนะ เดี๋ยวมากันอีกเยอะทยอยมาร่วมกันทำกับข้าวรับประทานกันนะ แม่มีความสุขครับนี่ครับ ทีมงานตุ๊กตาทองภาพยนตร์ครับ วันนี้มาด้วยกันสี่จอนะ ไปครับนี่ครับเจ้าของหนังมาแล้วครับ ยังไม่ได้แต่งตัวครับ เตรียมเตรียมเตรียมอะไรครับอะไรครับเนี่ย
โคนครับเห็ดโคน
โอ้โหเห็ดโคนครับวันนี้ นี่ครับมาอยู่ในป่าในเขาวันนี้กินเห็ดกินเห็ดโคนสดๆครับ หนังกำลังอัดกันอยู่ครับนี่ฮะ บรรยากาศสดๆครับวันนี้ที่วัดหนองไผ่หนองยะป้องเพชรบุรีครับ นี่ครับบรรยากาศสดๆนะฮะท่ามกลางสายฝนนี่คือบรรยากาศในวัดนะครับ นะอยู่กลางป่ากลางเขานะฮะบรรยากาศสวยงามนะครับ นะครับฝนตกฟ้าร้องยังไงทีมงานตุ๊กตาทองภาพยนตร์ก็ไม่ทิ้งกันนะครับ รักและสามัคคีครับรวมพลังเป็นหนึ่งครับ เดี๋ยวดูพี่ทนายครับ โอ้โหเต็มยศครับวันนี้ เต็มยศจริงๆครับวันนี้สวยงามครับเป็นบรรยากาศจริงๆครับนี่ฮะเดินลุยโคลนกันเลยครับ นี่ฮะ สวยงามครับเป็นภาพที่สวยงามนะฮะ เป็นบรรยากาศจริงๆที่วัดหนองไผ่นะครับหนองยะป้องเพชรบุรีครับ ทีมงานตุ๊กตาทองภาพยนตร์ครับนี่ฮะสี่จอด้วยกันครับไกลแสนไกลยังไงเราก็นำภาพยนตร์มาฉายนะครับ เป็นงานงานงานกฐินนะฮะที่วัดหนองไผ่หนองยะป้องครับ ตอนนี้มงคลเพชรเปิดซาวอยู่นะฮะ
ทำนากันแล้วอะ
ดูดูดูบรรยากาศเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
โอ้ทำนาครับทำนาทำนา
ทำนาแล้วทำนาทำนา บรรยากาศหนังกลางแปลงครับวันนี้ ดูนะ ทางเดินก็คือทางเดินนะครับ ทางเดินไปหา power หนังครับ อ่านี่คือกระไดนะครับ เป็นไงครับบรรยากาศจริงๆฮะนี่ฮะนี่ฮะบรรยากาศสดๆครับ โอ้โหสุดยอดครับ อ๋อสุดยอดมากครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดหนองไผ่นะครับหนองยะป้องเพชรบุรี ไกลมากครับจากอำเภอเมืองนะ มาเก็บภาพบรรยากาศหนังกลางแปลงนะครับกำลังเปิดอยู่ อยู่ที่อำเภอหนองยะป้องนะครับ บรรยากาศท่ามกลางสายฝนพายุเข้านะครับ พายุเข้าจะเห็นว่าฝนตกเละไปหมดเลยนะแต่ว่าหนังกลางแปลงก็ยังฉายนะครับ นี่คือทีมงานตุ๊กตาทองภาพยนตร์นะครับ นะฮะ นี่อยู่วัด วัดอยู่อยู่กลางกลางป่ากลางเขาเลยนะแต่ว่าสวยงามครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปดูหนังกลางแปลงกัน บรรยากาศฝนตกๆครับอยู่กลางป่ากลางเขา นานๆจะมาไกลๆสักทีหนึ่ง ดูท้องฟ้าครับเจิ่งนองไปด้วยฝนนะนะ แต่ผมตามมาเก็บภาพนะครับวันนี้มากับ คุณพี่ธนารัชชัยเพียรโนสดนะครับ ตุ๊กตาทองภาพยนตร์เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมครับ